ช่วงหัวบ่อนะครับ
นี่ละมีนะครับมาด้วยนะครับวันนี้
กรรมการปล่อยมือนะครับ
เตะเราไหม
0.8 ครับผมดูที่จอครับมีเสียวครับตัวนี้
โอ้โห 4
เอาปลานิ่งนะครับกรรมการปล่อยมือครับผม
5 โอ้ย5เว้ย
0.5 ครับผม
0.5 นะครับตัวนี้ครึ่งโลนะครับเอาปลาช่อนมาอีกหนึ่งตัวปลานะครับ ฝั่ง A นะครับเดินมาจากช่วงหัวบ่อนะครับ
นี่ละ ย้ำไปทีหนึ่งสิ ไม่ต้อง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  ขึ้นเลย
โอ้โห ขึ้นอีกตัว โอ้ปลาช่อนด้องด้วยมีลุ้น
หัวแบกเฮดบักครับผม
เลข 5ด้วยดูตรงแล้วนะฮะ
หัวแบกเฮดบักนะทุกคน
แต่ตัวเลขตัวแรกนี่ยาว
ส่งบัตรได้เลยครับ ส่งบัตรได้เลย
รอช่างอยู่2ตัวปลา
มาได้เลยนะพี่นะมาที่เข้ามา
นี่นะ
ได้เลย
หัวแบกเฮดปักครับผม
กดได้เลย มีที่กดไหมเดี๋ยว
ไม่มีจ้ะ
แบกพี่แป๊บนึง
เอาบัตรอยู่นี่นะครับ
ได้วางไว้เลยครับ
ไปนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เปล่าหรือเปล่านะครับ
ตัวที่ 3 ขึ้นช่างครับผม
เดี๋ยววางไว้ก่อนพี่วางไว้ก่อน ดูที่จอนะครับ ปล่อยนะครับนะ 1.0 ครับ
ได้ปลารวมตัวที่3ครับ
ให้มาเบียดเขาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ได้
กดให้ก็ได้แป๊บนึง
ได้ครับได้ครับ หัวแบกเฮดบักนะครับกินปลายางสะบัดหายไปเลยหัว10 กรัมนะนี่เธอ สวยงาม
นี่ครับ
หมายเลข108รอน้ำหนักนะครับเข้าเป็นปลารวมตัวที่2
กดได้ไหม
ทำอะไร
ครับสวัสดีครับ
กันไม่รู้
มีนะครับมาด้วยนะครับวันนี้ทริปนี้นะครับขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ
เขาส่งบัตรแล้วใช่ไหม
ได้ปลาพอดีเลยส่งบัตรแล้วครับ
พี่กดเลยก็ได้นะครับ
ขึ้นช่างนะครับ108เจ้าของปลาดูที่ตาช่าง
ดูที่จอครับมีเสียวครับตัวนี้ เอาปลานิ่งนะครับกรรมการปล่อยมือครับผม
4 5 5 โอ้ย5เว้ย
0.5 ครับผม
0.5 นะครับตัวนี้ครึ่งโลนะครับเป็นที่ 1ในช่วงนี้ด้วยนะครับ
แต่ได้ตอนนี้ ไม่มีผลครับตอนนี้ไม่มีผลนะเพราะว่าต้องรอนะครับ 0.5
ทำอะไรกันเหรอไม่ตกปลากัน
ตัวนี้ไม่มีผลครับวางเลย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 
ครับพี่ปลาวางไว้นี่นะครับนะ ครับส่งบัตรเลยพี่
มาดู เดี๋ยวดูปลานาทับนะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะ
ช่างหนึ่งตัวปลาครับ
เพราะผมอ๋อยังไม่จดใช่ไหม
ก็มีเห็นว่า
11.29 เรียบร้อยครับ
2 5 หรือ8ติดช่อง
ตัวนี้ของพี่ครับ
ตัวนี้ของโปทับมัสตาร์ดหมายเลข125รอน้ำหนักขึ้นช่าง
ดูที่จอนะครับนะ
รอชมรอชมรอชม
กรรมการปล่อยมือนะครับ
เตะเราไหม
0.8 ครับผม
โอ้โหโดนเตะเห็นเห็นเลย
โอ้โหเตะกลาง
โดนเตะเห็นเห็นเลยโอ้โห
เตะ ยังไม่ออกไปไหนเลย